และฉากนี้ครับพบและสัมผัสกับนางเอก สุชาดาลูกบ้านแพนติดตามไปด้วย นางโจ๊ก พยับน้อยเมืองเหนือจ้าเอ๋
นั่งดีๆหน่อย สองก้าวถึงเตียง
แม่สาวสมควรเนื้ออุ่น หลงรักพี่คุณ ครั้งใคร
เนี่ยมีความรัก
ควร รักเขามากกว่าใครใคร จะทำชะไหน เพอเจอ หัวใจลำพังเฝ้ารำพึง ทุกวันคิดถึง แต่เธอ
แหมในฉานะเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยมีความรักเหรอควร
สมควรเริ่มมีความรักจ้ะพี่
ไม่เหมือนพี่เลย
พี่ล่ะพี่มีแฟนหรือเปล่า
ไม่มีกับเขาเลย นี่ควร
อ่ะพี่ไม่ร้องเลยเหรอ
อุ้ยยายก๊อฟมันก็เลิกแล้วไม่เห็นเลยไอ้ตัวแรกๆเนี่ยร้องเข้าร้องเข้ากันหมดเลยอุ้ยมันรีบไปไหนก็ไม่รู้
ฉันอะ
เอ้ยมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวเฮียสมเกียรติต่อเวลาให้เลิกห้าทุ่มละมึง
อุ้ย
ตอนแรกกูจะเลิกสี่ทุ่มนะ
เหรออย่าเลยฉันติดขา
เออ
ขาอะไรพี่
ขาดัมมี่
ว้าว
ฉันเองนะนะ มีชื่ออยู่แล้วว่าสมควร
นี่สมควรเดี๋ยวนี้นะสมน้ำหน้าไง
พี่ละจ๊ะพี่ชื่ออะไร อือหือ
อือทำไมล่ะ
ดูชื่อเขาสิ
น่ารักจะตาย
เออชื่อแปลกไม่เหมือนใครดี
นี่ เออนี่สมควรเดี๋ยวนี้หน้าตานะแต่งเนื้อแต่งตัวสวยเหมือนจะมีผัวเป็นหัวหน้าคณะใช่ไหม
ว่ายังไงจ๊ะพี่ ใครอะลูกก๊อฟอะเหรอ
ไอ้ก๊อฟนี่แหละ
ลูกก๊อฟของยายรวมเขา
อุ้ยอย่าไปพูดถึงที่รวมเลยนอนนมออกแล้วหลับ
พี่จ๋า พี่รู้หรือเปล่าในบ้านทุ่งลุยลายเนี่ย
อืม
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
เอ๊ะ
รูปหล่อ
ไอ้คอร์ด
ไม่ใช่พี่ขอดสิ
ไข่วะในกูก็เห็นทั้งหลังโลกไม่เห็นมีใครหล่อสักคน
พี่ขุนไงล่ะพี่
ไอ้ขุนน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
กูจองเว้ยไอ้ขุนน่ะ
ไม่ได้นะพี่
ทำไมล่ะ
สมควรแอบรักพี่ขุนตอนนี้สมควรอายุสิบแปดแล้ว
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
สิบแปดจ้ะ
อุ้ยกูสิบห้าเอง
พี่จ๋า
เฮ้ยก่อนที่จะอายุสิบห้า
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตอนก่อนที่มึงจะอายุสิบเก้ามึงไปบอกความรักผู้ชายสมัยนี้นะถ้าเราไม่รีบบอกเดี๋ยวไอ้พวกผู้ชายเที่ยวกะลีหมด
ฉันจะดูไม่น่าเกลียดหรอจ๊ะพี่
อุ้ยตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
เป็นผู้หญิงไปบอกรักเขาก่อนนะนะ
นี่ไงกูนี่ไงดูเป็นตัวอย่างเป็นเมียพี่สมเกียรติเมียน้อย
เมียเจ้าภาพเลยเหรอ
เออเขาถึงได้ตบสองร้อยไงนอกนั้นไม่ตบเลย
ที่สองร้อยเนี่ยนะ พี่จ๋า
สิบเจ็ดเดี๋ยวเจอกันนะพี่สมเกียรติมาแก้บน
ทำไมล่ะ ออกจะมาแก้บนที่นี่อีก
อืม
พี่จ๋า
จ้าจ้า
ก่อนที่จะไปหาพี่ขุน
อืม
พี่ก็รู้อยู่ว่าบ้านเราอะมีอาชีพเลี้ยงหมูพี่ให้ข้าวหมูหรือยัง
ทำไม อืม ก็เพราะเลี้ยงหมูเนี่ยกูถึงไม่มีผัวไงเรียบร้อยแล้วกูแย่งหมูแดกหมดแล้ว
ทำไมอะ
ดูดูสภาพกันสิ
งั้นเราไป วันนี้ สมควรแต่งตัวสวยเลย
สวยสวยสวย
สมควรตั้งใจจะไปหาพี่ขุนเดี๋ยวพี่ไปกับสมควรนะจ๊ะ
แน่นอน ไปสิ
ใจเอ้ยใจไม่รู้ทำไม มันอ่อนยามกินหรือว่ายามนอนอาวรณ์หวั่นผวา โอ้ความรักมันยิ่งใหญ่ ถามใจใจตอบว่ารับรักแต่พี่ยาไม่ธรรมดาเลยนะดู อายอายอายแอบรักยอดชายยอดชู
เฮ้ย
ในใจของชมตู
เฮ้ยเฮ้ย
วังคู่อยู่เคียงคอแต่ยังหวั่นว่า สายตาพี่จะไม่มองขอให้รักเราสมปองถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้พี่จ๋ารีบไปดีกว่า
และฉากนี้ครับ พบและสัมผัสกับศิลปิน น้องธันวา พรสวรรค์ครับ ติดตามไปด้วยผู้นำทีมงานลูกกอล์ฟจันทร์กระจ่างครับ จ้าจ้า ตัวนี้แหละหอน
เหมือน พรหมลิขิต ชี วิตเจ้าคุณ บอกท้องเครื่องคุณ มองทัก แอบหลงรักแก้มขาวสาวน้ำค้างเสีย จนครวญครางเป็นไข้ หาก หากไม่ได้น้ำค้างแม่ห่างตาคม คุณคงคืนคม กว่าใคร
ว่าไงพี่ ว่าว่าว่าแล้ว ว่านะเอาเพลงอะไรป่ะ เดี๋ยวลองให้ฟัง ฮะ เพลงอีกสิบห้าวัน อ๋อโอ้อีกสิบห้าวันมันเกิดพี่สาวหาลิเกใช่ไหม หาไหม เออเล่นให้ดีนะพวกมึงไงชิบหาย อีกสิบห้าวันรู้เรื่องแล้ว เล่นไม่เล่นก็เขาว่ากันนะ โอเคเฮียต้องลุ้นอีกสิบห้าวัน ลุ้นเป็นหวยเลยก่อนอื่นเลยนะครับก็กล่าวคนพี่สมเกียรติโปรโมชั่นแล้วก็เจ๊ใจดีลืมชื่อเจ๊ไปแล้วนะนะครับพอรู้ว่าไอ้ก๊อฟจะออกพี่เกียรติขึ้นไปนอนบนรถเลยเป็นไง จะอาศัยสักร้อยสองร้อยก็ไม่ได้แล้วกูเนี่ย
เขากลัวมึงหรือเปล่า
ไม่ได้กลัวคงจะไปกกลูกในรถก็ลูกก๊อฟนะครับกับผมไม่มีอะไรสิ่งใดตอบแทนนะครับยืมคำพระทั้งสี่ประการมาว่าไว้นะครับให้คุณพี่นั้นไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้รวยรวยรวยตั้งแต่วันนี้ปีนี้และทุกๆปีเลย อย่างที่ว่าไว้อายุวันนะสุขะภาระปฏิภาธนสาสมบัติทุกประการเทิน
สาธุ
แต่กูค่อยคุยมึงนะ อีกสิบห้าวันสรุปว่าไง เอาแปดร้อยอ่ะ เอาแปดร้อยเท่านั้นนะเอาไหมเอามาจำมันเลยสองร้อย ผมเอาแปดร้อยแล้วไปเกิดทั้งคณะเลยไปหมดทั้งคณะเลยมั้ย เอาเอา โอเคนะเอองานอะไรวะเสียทั้งงานเลยกู นึกว่ามากับกลุ่มข้างหน้านี่ไม่ใช่นี่วะเนี่ยเฮ้ยไอ้ขน
ว่าไงวะเพื่อน
มึงเออว่าไงเล่า แป๊บนึงไอ้ขุนแป๊บนึงกูคุยกับพวกกูก่อน เออเดี๋ยวเอาว่าไงว่ามาพี่ชายเขาเคาะ เขาว่าไง เออ นี่ นี่จดเบอร์โทรผมไปเดี๋ยวไปคุยกันหลังโรงโทรคุยกันนะโอเค นี่ใช้น้ำหอมยี่ห้อแล้วเหม็นชิบหายเลยเนี่ย สามสิบห้าดีกรีแน่เลยเนี่ย เขาว่ามึงเป็นตุ๊ด นี่ไอ้ขุนชีวิตมึงเนี่ยนะจะมานั่งโศกนั่งเศร้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่ได้
เนี่ย ทำไมวะเพื่อน
คนที่เขารักมึงมึงก็ไม่รักเขาแต่เขาจะรักมึงสักคนเนี่ยมึงทำไมมึงไม่เอาเขาวะ
เอ้า ก็กูไม่ชอบนี่หว่า
มึงจะไม่ชอบยังไงไอ้ขุน
ก็กูมีคนรักอยู่ไง
อีน้ำค้างน่ะเขาไม่ชอบมึง
ก็กูชอบของกู
แต่มึง ก็ถูกต้องไงมึงชอบของมึงอีสมควรน่ะรวยไหม
เออ รวย
เป็นเท่าแก่ความหมูไหม
ใช่
เออมันรักมึงจะตายทำไมมึงไม่รักมัน
ก็กูไม่ชอบไง
มึงจะชอบไม่ชอบไม่สำคัญแต่มึงรู้ไหมว่าวันนี้อีน้ำค้างกำลังจะไปเที่ยวงานวัด
กำลังจะไปเที่ยว
เออ
นี่เพื่อน
วัดชะอะไร มึงเป็นลิเกไม่ไปส่งแล้ววันนี้ กูว่าในไลฟ์สดจะไม่ได้ดูลิเกแล้วเนี่ย เดินปวดเปลี่ยนปวดเปลี่ยนนี่วันนี้อีน้ำค้างไปเที่ยวงานวัดแน่นอนเลยถ้ามึงจะไปหาอีน้ำค้างมึงรีบไปดักมันเลย
งั้นกูไปก่อนนะเพื่อนแล้วมึงตามกูไปนะไปแล้วเพื่อนเอ้ย
เหลี่ยมเคยลำดูลือเมื่อทำใจน้อยลิเกอุตส่าห์มาคอยเหนือกอยแล้วต้องหลายนาทีคู่อื่นนะเข้ามาหัวคำคู่ลำของก๊อกไม่มีสาวได้วางแฟนขอเดินควงแขนแกเกอหน่อยสิ แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้ไปมีผัวใหม่ ลิเกยังขาดคู่ใจสาวใดไม่มาเกี่ยวพันเสื้อดอกแล้วเขาแฟนผู้ใหญ่เสื้อลายเขาแฟนกำนันคนดูแฟนขายรับรักได้ไหมแม่ชออ่านชันดีใจจังทุกท่านกำลังหลักใคร จดจ้องให้กำลังใจสินไทยลิเกเลยมาขอบคุณและที่รักมาลูกท่านผูกจากน้องเรื่อยมารวมกลุ่มกันนะครับเป็นแฟนคลับลูกกอล์ฟเถิดนา ไอ้คุณ
พี่ขุน
ไอ้แบง
อะไร
อุ๊ย
อะไรของมึงเนี่ยก่อนฮะอะไร
มึงวิ่งหนีกูทำไม
กูไม่ได้วิ่งหนีก็มึงบอกว่าน้ำค้างเนี่ยเขาไปเที่ยวงานวัดกูก็จะรีบไปหาน้ำค้างไงเดี๋ยวไปเที่ยวงานวัดเดี๋ยวกูไม่เจอน้ำค้างน้ำค้างไปจากชายผู้อื่นแล้วกูจะทำยังไงวะเพื่อน
อุ๊ย
อะไรพี่
ควร
ไอ้
ว่ายังไงพี่
ไอ้คุณ
ว่า
เอาเสื้อในไปใส่ ไอ้เวน
เฮ้ย ไอ้ขุน
พูดเป็นนางโกงไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สมควรกลับบ้านกันเถอะ
ว่ายังไงพี่
ทำไม
ผัวเมียทะเลาะกันไป
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนเหรอ
นี่
มาแล้ว
ไอ้คอน
ฉันเจอพี่ขุนแล้วว่า
คนอยากจะเจอเสือกไม่เจอ
เออ
คนไม่อยากเจอกลับดันมาเจอซะงั้น
ดูดูไอ้ขุนสิมีเพื่อนแต่ละคนดำดำยันตีน
เอ๊
พี่จ๋า ฉันไม่กล้าบอกรักผู้ชาย
รู้อย่างนี้นะกูแต่งตัวไปลำกับพวกมึงแล้วเนี่ย พวกมึงลำได้คนละสองร้อยสามร้อยกูกะอยู่หน้าเวทีได้สักร้อยก็ดียังไม่ได้เลยเนี่ย
นี่ไงไปถามพวกกันสิ
มีสักร้อยไหมพี่มีสักร้อยป่ะ พี่พี่
อะไรนะ
โอ้พรุ่งนี้กูจะกินกาแฟยังไม่มีเลย
พี่ขอมาเลยมันเป็นหัวหน้า
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหลังโรงแล้วผมให้กาแฟซอง
เนี่ย
เขาบอกคนไหน สกุลกูไม่มีเลย
พี่ว่าคนเนี่ยสี่คนเนี่ย
สี่คนนี้ใครเป็นหัวหน้าอะ
คนคนไหนหัวหน้า
ถ้าทายถูกเดี๋ยวให้เหล้าขวดหนึ่งเอ้า อ้าวกูคุยกับใครวะ
เหมือน
ไม่มีการตอบสนองซะด้วย
อุ้ยชีพายแล้วฟักปืนด้วยยิงกูอีกแล้วนี่คุณ
โอ๊ยไอ้ควย
อะ
พี่คุยสิพี่คุยสิ
กูชื่อควยที่ไหนแล้ว
ชื่ออะไรวะ
กูชื่อ
มึงก็เอามาให้หมดเลยขีดคอร์ดควยอ่ะสามตัวน่ะ
ใช่คิก
เออ
ฮะ
ขีดคอร์ดควยอ่ะ
ใช่ผมชื่อคิกคอนควยครับ
ควยควยสิ
นี่คุณ
นี่
มากับใครครับ
ปากกระสมควร
สมควร
เออ
มึงรู้ว่าสมควรน่ะ
ทำไม
หลงรักไอ้ขุนใช่ไหมเล่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสมควรจะตาต่ำมองมึงหรือมองไอ้ขุน
จะมองตาต่ำอ๋อเดี๋ยวที่แกหยุดแป๊บนะครับเดี๋ยวทางนู้นจุดพลุแป๊บนะครับ
อ่ะคุณนึกว่าใครตีตีฉาก
กูนึกว่าพลุงานเราไอ้ที่ผายที่มาได้ทางนู้นจุดพลุ นี่
ไม่ใช่
คุณครับสมควร
สมควรสมควรแล้ว
ว่ายังไงจ๊ะพี่
วันนี้ไอ้ขุนน่ะ มันตั้งใจจะมาหาใครใครคนหนึ่งแต่กูไม่อยากจะบอกให้มึงเสียใจนะเว้ย
จะมาหาใครพี่
เดี๋ยวมึงเห็นมึงก็รู้เองว่าหาใครมึงตั้งใจพูดกับมันดีๆนะถ้ามึงมีความ
เฮ้ยใครใครเอาไอ้ขวยกลับบ้านก่อน
ใครเอาตะเกียบขี้ตาคนนี้ไปนอนทีวะ
ฉันว่าแกไม่ได้เลิกสี่ทุ่มมาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียกเขาเรียกนางเอกเรียกไอ้หนุ่ม
กูเออสิกูก็รีบ สุชาดาจะสุชาดาจะเรียกไอ้หนุ่มแล้วอ่ะ
สุชาดา เป็นน้องพงศักดิ์ได้เป็น
อ๋อ สหสหอบตมาจับตาคนนี้ไปที
เรียกนางเอกไอ้หนุ่ม
นี่คุณไอ้
จ๋าพี่
สมควร ไอ้หนุ่มเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวไอ้ขุนจะมาหามึงนะ
นี่ นี่สรพงษ์ชาตรีเลยนะเว้ย
ไอ้ขุน
ว่าไงคอยได้ขีดควย
เจอแล้ว
เจออะไร
นั่นแหละคนที่มึงไม่อยากเจอแต่มึงไปไม่ได้ทางนี้มันมีทางเดียว
พี่ขุนจ๋า พี่ขุนจะไปไหนเอ่ย
นี่สมควร
เฮ้ยอย่ายืนนานพึ่งตีนมกูแล้ว
มาทำอะไรเนี่ยฮะมาขวางทางทำไม
ก็ฉันรู้ว่าพี่จะต้องไปวัดแน่ๆเลยสมควรเลยมาดักพี่
จะมาดักทำอะไรพี่จะไปวัดไปเที่ยว
พี่จ๋าพี่ว่าสมควรเนี่ยโตเป็นสาวหรือยัง
เออเออเออ
โอ้โห
ดูที่โตยังโตยัง
อีควร มึงโตขนาดนี้มึงยังคิดว่ามึงไม่โตอีกเหรอ
แล้วถ้าสมควรจะมีแฟนพี่ว่าสมควรมีแฟนได้ยังจ๊ะพี่
โอ้โหหุ่นอย่างมึงเนี่ย มีได้แล้วแหละ
มีได้แล้วเหรอ
แฟนน่ะมีไม่ได้หรอกมึงต้องไปมีผัวนู่นไปไหนแล้ว ตามไม่
อย่าไปเรียกหาเขาสิ
เดี๋ยวเขาเรียกไอ้หนุ่มอีก
ฉันพูดตรงๆเลยนะ
ว่าไงสมควร
ในหมู่บ้านทุ่งลุยลายแห่งเนี้ยสมควร แอบรักพี่ขุนจ้ะ
แอบรักพี่
นั่งอ่ะนั่งอ่ะ
แจ๋วแจ๋ว
ใช่แล้วจ้ะ
มันรักมึง มันมากี่ครั้งมันก็บอกรักมึงไงคุณ
ก็กูไม่ชอบนี่หว่า
ไม่ชอบมึงก็บอกเขาไปเลย
นี่
อุ้ย
ฮะ
สมควร
เดี๋ยวเขาไปต่อยกันตายอ่ะดิ
นี่พี่จะบอกอะไรตรงๆนะ
ว่ายังไงจ๊ะพี่
เห็นแกเองที่มีความมุ่งมานะมาบอกรักพี่ทุกวันทุกวันนี่พี่จะบอกให้ก็ได้ สมควรพี่เนี่ย ชอบเองแต่ชอบเองเป็นน้อง
อ้าว
พี่เนี่ยชอบน้ำค้างลูกยายคอยนู่น
ใช่มันไม่รักมึงหรอกเออ
ชอบน้ำค้าง
ใช่
ตายแล้ว
มันไม่ชอบมึงอีกคน
ฮะ
เขาชอบน้ำค้างอ่ะไม่ชอบฉัน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวตื้อไงตื้อตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
ฉันต้องทำยังไงอ่ะพี่สอนฉันหน่อยได้ไหม
อืม กูก็ว่าจะสอนนะเห็นตาคนนี้กูหมดอารมณ์มึงทำเองเลย
เอาสักหน่อยเถอะพี่
มึงเอาเลยมึง
พี่ลองพี่
มึงไม่ต้องห่วงกู ไม่ต้องห่วงกู
กูสองคนเอาตัวรอด
กูเอาตัวรอดเอาไอ้หนุ่มเอาเลย
เฮ้ยอะไร
ฉันรักเธอระมาพาหา ยอดรักจ้าเมตตาสักนิด ฉันรักเธอมันดังน้ำทิพย์
เฮ้ย
เมตตาสักนิดไม่คิดเปลี่ยนใจอีลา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 
ลาลาลา
อีลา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 
อีลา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 
ลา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  ฉันรักเธอเธอก็รักฉัน ไม่มีวัน
ไม่รัก
จะสิ้นสักคราฉันรักเธอชั่วดินและฟ้าโอ้ยอดรักจ้าเมตตาสักนิดให้ลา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 
ฮีลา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 
ลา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 
ลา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 
ลาลาลาถอยออกไปฉันรักเธอเธอก็รักฉัน ไม่มีวัน พี่ขอน
ก็บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบไง แล้วหรืออยู่ได้
ฮีตุยตุยตุยฮีตุยตุ
เพลงเหี้ยอะไรมึงวะตุย
ย ฮีฮะ
เพลงอะไรวะอีตุย
เอาเมื่อกี้กูซ้อมไว้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนไอ้หนุ่มต่อยนะฮะ
กำลังชอบเลยกันฮีลาลาลามึงเปลี่ยนเพลงสิ
เออเพลงเหรอ
เอาเพลงดีๆ
เพลงดีๆ
เออโดนัทยังมีรู้เมื่อไรจะอยู่จะมีใจ มีแฟนมาแฟนเอามา อะไรมาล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 ามีแฟนแล้วก็แฟนเอามา ลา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 
ไปท่องเนื้อก่อนไหมมึงอ่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ
ร้องเอาซะ ของเขาเสียหายเลย
ร้องไม่ได้
พระเอกนี่เขามาหาใคร
มา
มามากับพี่ปุ้ยเปล่า
อ้าว
ใช่
เจอปุ้ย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 ครับ
มากับสุภกร
เสียงเหมือนพี่ปุ้ย
นั่นแน่
เออ
รูปร่างรูปร่าง
แต่ ก็เหมือนพี่ปุ้ย
เออ
เออ แล้ว
นอนบ้านอีปุ้ยด้วย
ผัวเมียพี่ปุ้ย
ทุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
น้อง
เฮียแล้วก็ฟ้าผ่าตาย
นี่เอาตรงๆนะ
จ้า
พี่หามาเลยนะ
จ้า
เออ
บอก น้องวา
เออ
วาคือ
วันเนี้ย
วาคือใคร
เป็นไร มันไง
เนี่ยผมไง
อ๋อเหรอ
คู่แข่งกับวาวกังวาน
เหรอนี่
ธันวาราศีธนู
เหรอ
วันนี้มาเป็นเสี่ยอาคมให้พี่ด้วย
จ้ะ โอ้
นี่
กูนั่งรถมากูก็ท่องกรเสี่ยอาคมมาตลอดทางเลย
นี่ วาว นี่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้ากระดูกท่านท่านรัฐมนูญเลยนะ กูไม่ได้ผิดนะ กูพูดบอกว่าที่เล่นวัดโพคอยใช่ไหมลิเกเรียกว่าวาวไปซ้อมก่อนเลยนะเป็นไอ้ขุนอีปุ้ยเป็นเสี่ยอาคมนี่พูดเรื่องจริง
เหรอ
จริงมึงอะหูเพี้ยนนั่นแหละมึงนอนบ้านอีปุ้ยมาก
เดี๋ยวก่อนพระเอกธันวาถ้ามาอยู่ที่เนี่ยจะต้องทำใจ
ใช่
คณะลูกกอล์ฟสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ใช่
โอ้พี่ เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ไม่ไหว
เพราะปกติยายับเนี่ยพินแขตอนนี้โดนปลดระวางแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาเขาเขาไม่ได้มากับเรามากแต่เขาก็กลับไปอยู่กับลิเกลาวอยู่แล้ว
เออ
อ๋อเขาไป
ลิเกลิเกลูกกอล์ฟนี่จะตายทีละคนละคนดูยายรวมจะเริ่มตายแล้ว
ใช่
ไม่ใช่เมื่อก่อนนี่จำได้แบบพระเอกอะ
นอน ทำไม
เสกสรรบัญชามาจาก
เออ
เนี่ย
มาจากโคราช
ตอนตอนตอนนี้เป็นไง
ตาย
มาจากโคราชมากับดอกไม้มิ่งเมืองนี่
เออ
สภาพตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว
นี่ เขาพัฒนาแล้วเมื่อก่อนเขาทำได้แค่นี้ตอนรถชนใหม่ๆตอนนี้ดีหน่อยตั้งค่าตั้งทีได้
ทำไม อ่า
โอ้โห หมอฉีดผิด
และอันนี้พระเอกธันวา
มึงไม่นานหรอกมึงกลับไปดู
มาจากโคราชเหมือนกัน
มึงรอดแน่ไปเลย
ยาสิ
ฮะ
จ้องมองกันอยู่ใด
เฮ้ย
ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้รู้สึกแค่ผู้หญิง
ไป
เฮ้ย
อยากได้อ่อนแอ ไม่แน่จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าใช้ละคำจริงแน่จริงมารักกันมา
เฮ้ยเฮ้ย
มารักกันมา
เอามามา มามาเฮ้ยไอ้คุณ
อะไร
เดี๋ยว
ไอ้เฮียตูดกระดิกกระดิกไอ้เวน
ทำไม
เดี๋ยว
มึงผู้ชายมึงไปอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวตลกเพื่อนมึงเนี่ยจะเอาน้องกูหรือน้องกูจะเอาเพื่อนมึงเนี่ย
ไม่เอาสิเราต้องมาดแมนไอ้คุณ
พี่ สรุปพี่ขุนเป็นเหมือนฉันเหรอ
อ่ะกูกูมันผีเห็นผีปะล่ะเดี๋ยวมึ ก็โดนเรียกไอ้
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
นี่สมควรไป
ชอบมา ชอบมา
เฮ้ยเฮ้ย
รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็
ไม่ชอบ ก็บอกว่าไม่ชอบไง
เฮ้ย
บอก
ไปหนีไป
ไม่ต้องกลัวรักเรื่องราคงราคา
ยัง ยังไม่หยุด
รักกันชอบกันไม่ต้องบอกไม่ต้องของ
เฮ
ไม่หยุดอ้ย่างนั้นเหรอ
ย
จะหาว่าไม่
ฮะ
นี่ ไปแล้วอีสมควร
ก็บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบแล้วหรืออยู่นั่นแหละ
ฉันเจ็บนะพี่
เจ็บแล้วจำสิ
พี่จำไว้เลย ถ้าชาติเนี้ยฉันไม่ได้พี่เป็นผัว ฉันไม่ยอมเป็นผัวให้เด็ดขาดเลยพี่จำไว้เลย
ไปสักที
นี่
นี่
มึงมัวแต่มาโจ้โจ้เทิมเทิมกับมันอย่างเงี้ยนะมึงก็ไม่เจอน้ำค้างหรอก
ทำไม ก็มึงนั่นแหละมัวจะให้กูเนี่ยมานี่
เอออย่าไปคิดมากวิพาไปหาน้ำค้าง มาเร็ว
ดูสิเฮ้ย อ๋อ ขางไว้น้ำค้างก่อน
ใช่เลย ใช่เลย
มึงไปเล่นกันกลางทุ่งไป
พวกเดียวก็อิ่มเลย ซาดิสแบบนี้เฮ้ยไอ้ขุน มึงจะมาเขินแล้วก็ดึงเสื้อกูทำไมเรา
ก็กูเขินนี่ว่า
มึงเข้าไปเลยใช้วิชาอาคมเพลงเล็กน้อย
ใช้วิชาอาคม
ท่องเวทมนต์เลย
ท่องเวทมนต์
ร้องเพลงนี่ไหมโอมจะเป่ากระทะอะไรนั่นน่ะมหาลาเลียอะไรน่ะ
เฮ้ยมหาละรวย
เออนะเพลงประมาณเนี้ยยังไงอีเนี่ยยอมมึงแน่เลย
ยอมนะ
เออไปจัดการ
เดี๋ยวกูจะทำตามมึงเลยนะ โอม จะเสกคาถามหารวยดลหัวใจคนสวย ช่วยมาลง เสน่ห์ เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อึ้งแล้วอึ้งแล้วอึ้งแล้ว
อึ้งเลย ดีใช่ไหมวะดีใช่ไหมวะ
ดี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 อีกสักเพลงอีกสักเพลง
อีกสักเพลงเพลงอะไรวะเพื่อน
เออ สาวบางโพ
สาวบางโพ
เออเอออีนี่ชอบอีนี่ชอบเต้น ฮะ ที่ผ่ายร้องเพลงอื่นก็ไม่ได้โดยบังคับกูอีก เฮ้ยมึงโอมเลยถ้ามึงไม่โอมมึงโอมหมดเลย อะไรนะว่าอะไรอะ โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเจอลูกปืนซะด้วย
โหด ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เอาเพลงให้จบเลยเหรอ ก็จบที่แน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก รับประกันได้เลย พี่ไม่ต้องกลัวโอเคเลิกสี่ทุ่มไม่ได้แล้วกูจัดการเลย
น้ำค้างจ๋า
อะไรควาย
<laughs> เห็นไหม
เฮ้ย มึงด่า
ขาน ขานเพราะซะด้วย
ขานเพราะบ้าอะไรเราเขาด่ามึงเขาว่ามึงเป็นไงควายเนี่ยผู้หญิงด่าแสดงว่าผู้หญิงอะไร
ผู้หญิงรัก
ใช่
มึงอะหูไม่ดีเมื่อกี้นั้นน้ำค้างเขาบอกว่ามีอะไร
เขาบอกมึงเป็นอะไรไอ้ควาย
อุ้ยมึงอะฟังผิดขอบ
อีกสักทีนี้กูจะฟัง
น้ำค้างจ๋า
มึงเรียกกูทำไมเนี่ยฮะไอ้ขุน มีธุระอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่มีธุระอะไรนะก็ถอยไป กูนี่นะจะรีบไปวัดบ้านทุ่งลุยลายมึงรู้ไหมฮะว่าวันนี้เขามีงานวัด
เออ
นี่กูน้ำค้างเนี่ยนะต้องไปเปิดงานเป็นคนแรกถ้ามึงไม่มีธุระอะไรก็ถอยไปไอ้ควาย
ฮะ กลับบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
กลับบ้าน
ไม่ต้องกลับ มึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูเคลียร์เองน้ำค้าง
ทำไม
มึงด่าเพื่อนกูซะเพื่อนกูจะกลับบ้านเลย มึงรู้ไหมบ้านทุ่งลุยลายเนี่ยมีผู้ชายกี่คน มึงนับสิ
กูตั้งตัวไม่ทันเลยงานที่แล้วเขายังใส่ซื่ออยู่เลย มางานนี้ด่ากูช็อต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 เลย
น่ารัก
กูไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะกูไม่ได้ใส่ใจ
ผู้ชายในบ้านทุ่งลุยลายมีกันสี่คน มีขาม มีขิกและมีขุนและคนสุดท้ายคืออาสุจิ ในหมู่บ้านของเราเนี่ย มีกันเพียงสี่คนเท่านั้น
แล้ว
มึงจะรักใครสี่คนนี้ถ้ามึงเลือกได้
ถ้ากูเลือกได้
ขามมึงไม่รักแน่นอนเพราะพี่น้องไม่ทำกันโก ไอ้ขิก ไอ้ขุนและอสุจิมึงจะเอาใคร
ถ้ากูเลือกได้กูขอเป็นแม่ชีบวชอยู่ที่วัดดีกว่า
ทุยนี่พูดง่ายๆเลยนะเว้ยวันนี้ไอ้ไอ้ขุนหาย รอแป๊บไอ้ขุนไปเขี่ยแมลงออกจากลูกตาก่อน
ไอ้คุณ